ไม่มาแล้ว ภาพจะมา เอาทำไมจอดำอ่ะ อ๋อภาพมาแล้ว ภาพมาแล้วภาพมาแล้วครับแต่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  แต่ แต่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 เอา defuser พี่เหรอ แต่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 
Ten seconds before insertion.
ระวังมอไอตัวมอเส้นอะมอสิบเจ็ด
อะไรวะหมอเส้น <laughs> อะไรหมอเส้น
Five seconds to insertion.
ฮะแม็กอะไรหมอเส้นหมอเส้นคือ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
แต่ แต่แต่แต่ มี spawn peek ปะครับเนี่ย แม็กมอเส้นคืออะไรแม็กเคลียร์มอเส้นก่อน
มันคือ ซี พี ยู พี่ไรเส้น
อ๋อมันอยู่ห้องเดียวกับเราเมื่อกี้ใช่ไหม เร่ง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  ไปแล้วครับ ครบด้วยครบด้วยแม็ก ไอ้หนุ่มครบ
ไอ้นั่นป๊อป
แม็กหนุ่มหนุ่มหนุ่มไปเจาะหนุ่มไปเจาะ
ตอนที่
ไปเจาะหนุ่ม แม็กก็ได้แม็กเอาเอาไอ้แพ็กไปเจาะเร็ว แม็กแม็กบิด
มีไม่มี
กดเลยหนุ่มกดเลยกดเลยกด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 
Op four last.
อะไรเนี่ ย
Op four eliminated. Friendly mission success.
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ทำอะไรกินข้าวเหี้ยอะไรเลย
โอ้แฟดแฟดนี่แบบ โอ้แต่งตัวอย่างเท่เฮ้ย นึกว่าไอ้หนุ่มขึ้น เปิดวิดเจ็ตวิดเจ็ตคืออะไรไม่รู้ ช่างมัน ซีด ทำเก่งสิ ทำแคสซี่เลเวลซิก ด่านอะไรวะเนี่ย ซีด ทำเก่งสิ เดี๋ยวอะไรคุณคุณเสียงคุณคุณ แม็กข่าวดี พี่เล่นแบล็คเบียร์แล้วพี่ใส่ไอ้นี่มา
อืม
โฮโร โฮโรกราฟิก ไม่มีติสโคปโฮโรมาวันนี้
โอ
กดดัน
<laughs>
เพิ่มได้กดดันมันไปเออกดดันไป
ก่อน
มามามาพี่ฟังพี่ฟังเอ้ยพี่ฟัง ทำเคอเรนซี่เลเวลซัก ซีด อ๋อด่านนี้ บางออสักที ว้าเหมือนจะเจอ
The biohazard container has been located.
ไม่นะ
ง่าย
<laughs> เจาะเลยเจาะเลย
โกโก้งาน
ช่อง เจาะเลยครับเจาะเลย
Five seconds to insertion.
ที่อะไรยิงก็ทิ้งกันได้ไง
ต้องเจาะแล้ว เติมไหมไม่มีเป็นกรรมจริง
Proceed to the biohazard container and secure it.
Reloading!
เออสเลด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 เอาระเบิดมาปาตรงนี้ครับสเลดฮัลโหลไม่ไม่เอาระเบิดมาปาตรงนี้สเลดฮัลโหลมานี่มานี่มานี่แบ็คเบียดมาหาแบ็คเบียดมาหาแบ็คเบียดไอ้ไอ้หนุ่มมาแม็กแม็กยิงเฉียงเฉียงแม็กเออยิงเฉียง
Breaching.
ไปไปไม่ได้ว่ะเอาเอาระเบิดปาอัดเข้าไปได้ไหมสเลดอ่ะถอยออกมาระวังตายอ่าฝั่งนั้นได้แล้วสวยใส่เลยใส่เลยครับ
เออ ที่อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไร
ด้านบนตัวหนึ่งนะครับ
หนุ่มๆไปหนุ่มๆไปไปเจาะไปเจาะไม่ต้องยุ่งฝั่งนี้พี่จัดการกับแม่เอง
ไอ้เนี่ยชอบบังหน้าเนี่ยนะอะไรเนี่ยแกแกชอบเล่นบังหน้าอีกแล้วแกจะบังอะไรนักหนาเนี่ยตะกี้
ไม่รู้
บังทำไมเนี่ย
ไม่เห็น
ใจไอ้แม่งบังกูแล้วพอกูยิงก็ว่า
เอ้ยไม่ได้หนุ่มวันนั้นเองก็บังพี่เจ้ากันไป
บังเหี้ยอะไรเงี้ยไอ้
Cease securing the container.
เอ้า ดาว เวรกรรมมี แท็บฟอร์ส
One friendly operator remaining.
แม่งเมื่อกี้ฟอร์สอยู่ข้างๆอ่ะ
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
แม็กฟอร์ส
Securing the room.
หลังหลังแม็ ก
One op four remaining.
วัดไปเลยแม็กแม็กจะหมดเวลาแล้วเข้าโซนเข้าโซนเข้าโซน
Hostile activity.
อีกรอบนึงอีกรอบนึงสวย
Op four eliminated.
Rainbow Six
ไอ้ไม่เหี้ยเสียงแม่งดังที่หมายในเกมไอ้สัตว์
โอเคมีเพื่อนเล่นละ
อะไรนะครับ
มีเพื่อนเล่นละ ปกติสุ่มแต่เจออะไรก็ไม่รู้
อ๋อเล่นด้วยกันปะล่ะ
ได้ครับผม
เฮ้ย
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับมินิแม็กแบกได้ <laughs>
โอเคครับผม เห็นมาเป็นทีมนึกว่าโอ้โห คงจะเล่นแบบแรงสูงน่าดู
ไม่สูบครับไม่สูบ
บอกเลยว่าเราไม่มีแรงเรายังไม่ลงแรง <laughs> จริงๆจะจริงๆวันนี้เราควรลงแรงนะเว้ยเรามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้
ใช่พี่
ในเกมนี่ฮัลโหลไอ้แม็ก
อะไรวะ
พูดในเกมนี้ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง
สปีกอังกอร์เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครจะเล่นกับเรานะ จี ไนน์ ใช่ไหม
Locate the biohazard container.
ใช่พี่
แอดเพื่อนไปก่อนแอดเพื่อน จี ไนน์ ชั้นบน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 เองต้องวัดแล้วล่ะแม็กว่าเองกับพี่ใครจะโดนยิง
ห้องบาร์อ่าแล้วก็
Good work. Biohazard container has been located.
ไม่น่าใช่ห้องบาร์นะครับชั้นสองเลยเนี่ย <laughs>
อ่ากำลังจะบอกว่าห้องบาร์ไม่มี พอดีเจอโยไคห้องไอทีครับผม
มึง
Seconds to insertion.
ว่าแล้วไม่นะไม่นะครับ
อ่าเอโคเอโค
โยไค
Five seconds to insertion.
กำลังนึกอยู่ Rainbow Six มันมีโยไคด้วยเหรอวะ <laughs>
Biohazard container located. Proceed to its location.
ขอบใจกองได้ห้องไหนเจาะเจาะแม็กเจาะเจาะเจาะไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเจาะเร็วไม่เจาะเลยครับ
จอดตรงนี้แม่งไอ้เหี้ย
โทษผิดห้องโทษทีครับผมมาผิดที่ เจอยังแม็กเจอยัง
เหี้ยมันทุบทำไมเนี่ย
ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่แต่แต่ เอ้ยมาอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่มาอยู่ตรงนี้ ไอ้แม็กทำไมเองตัวเหมือนกันนะวะ
อ่าเหี้ย
เออแทชเชอร์แทชเชอร์มาฝั่งนี้ได้ไหม แม็กแม็กแม็กจอนี่แม็กจอนี่ ไม่นะ
Secure the biohazard container. Stop securing the container.
ไม่
Four last operator.
เออ
Hostile activity.
ใครยิง กู
Neutralize the threat. One friendly operator remaining.
<laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนยิง
Op four eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> ใครยิงผม
ไม่รู้แต่ที่รู้แฟดเต็มหน้าผมเลย
ไม่นะ แม็ก พี่ขอโทษ
อะไร
ฮิปไปล้วนๆกดเกือบหมดแม็ก
พี่ยิงผมใช่ไหม
เออ
โคตรเหี้ยว่านะ
<laughs> เองยังไม่รู้ตัวอีกเลย
ไม่
รู้งี้ไม่บอกมันซะก็ดี
We need to protect the biohazard container.
เอ้ยด่านนี้
Secure the room. Op four drone located the biohazard container.
อ้าว
Down to ten seconds.
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมขอโทษครับผมไม่รู้เรื่องผมไปแล้วเป็นผู้ บริสุทธิ์ครับ
Down to five seconds.
แม็กเอ็กโยกอะไรคอนเสิร์ตเห
Four has located the biohazard container.
รอ แม็กมาเล่นฟอสข้างหลังให้พี่ก่อนมาเร็ว
ได้ เดี๋ยวบอล
เปิดตัวลงแล้วนะครับ เปิดละ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่แบบยืนอยู่ท่ามกลางดงกระสุนนี่แบบหนุ่มข้างหลังโดนเจาะแล้วหนุ่ม
You have been spotted.
ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
มันอ้อมแล้วอ้อมแล้ว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ้อมไปแล้ว
ไม่เอาจับจานบิน
Op four, last stop standing.
เฮ้ยคนจริงเขาต้องวิ่งออกไปเล่นข้างนอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
Your location is compromised.
comeback กันมานี่อย่าขำไม่ออกนะ
เออ
นั่นไง
มัน
คนจริงครับผม
มันมันอยู่ท้ายรถตู้ครับ
ปล่อยเลยครับจังหวะนี้
มันบอกมันจะขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมันไม่ทันเที่ยวรถเที่ยวสุดท้าย
อ้าวนั่นไง
นี่ไม่โดนหัว
สงสัยมันยังไม่ยอมกลับ
สงสัยน้องน้องรอเพื่อนอยู่
รอไปพี่
เล่นโดนเล่นโดน
ขวาขวาขวา ไม่ไม่ผมจะบอกว่าขวาไม่มี
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยโดนไฟช็อตโดนไฟช็อตอยู่โดนไฟช็อตมีคนโดนไฟช็อต น่าจะอยู่ด้านล่างครับ โดดเข้ามาแล้ว
Down to fifteen seconds. Ten seconds left.
ระวังวูบพี่
อะไรคือระวังวูบวะ
Five seconds to go.
นั่นแหละ เออ
Op four failed to secure the container in time.
เออ
Mission success.
เออ <chuckles> ไม่นะ
มันก็ระแวงไอ้ประตูผมแล้วนะ
มามาเดี๋ยวผม add เพื่อนไป รับเพื่อนด้วยนะ
ได้ครับได้ครับผม
เรา add เพื่อนเฮ้ยแรงเขาสูงมากเลยแม็ก
โอเคเฮียผมเข้านอนนะ
ฮะ
อ่าโอเค
อะไรกันครับเนี่ย มันหนีไปนอนแล้วแม็ก
ต้องไปนอนดิมัน
เลยคนนี้
มันอยากพักผ่อนพักแผ่น
เลย เดี๋ยวผมขอไปเก็บ quest เอเปกกลาง
เดี๋ยวเก็บเครดิตอีกแล้ว
ยังไม่ได้เก็บเลยพี่
เออเมื่อกี้ add ใครไปวะ เชิญ ยังไม่เจอเลย เนี่ยข้อเสีย <chuckles> ข้อเสียของเรนโบว์มันคือ เออ ไม่พูด เราจะไม่พูด ได้อะไรมา ภารกิจช่างตีเหล็ก ตัวอะไรเนี่ย อ๋อภูเขาไฟฟูจิ หน้าที่ภูเขาไฟฟูจิ ฟูจิซัง แตกต่างจากเดิมตรงไหนวะ ไง
อินไว้มาพี่
อ่ะ ใครไปเก็บเคสเอเปกเอ็มแม็กไม่ได้ไปเหรอ
อ๋อผมเก็บ quest เอเปกก็ได้พี่ไปเล่นกับนั่นเลย
เออมีเพื่อนอีกคนไหมครับหรือว่าไม่มี
อ่าไม่มีครับ แล้วที่มาด้วยกันล่ะฮะ
เออคนหนึงไปนอนอีกคนหนึงไปเก็บ quest ได้ไปอยู่เดี๋ยวก็มา แล้วเราเล่นไปก่อน
อ๋อ ครับครับ
อืม คาชอมือสอง ปวดตา คาชอมือสอง เอ๊ะ เรา การ์ดจอมือสองของ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์มือสองไม่ดีว่ะ เก้าห้าศูนย์สองกิก อย่างน้อยต้อง เดี๋ยวนะ
Op four drone located the biohazard container.
นี่
Down to ten seconds. Five seconds and counting.
นี่แม่นปะล่ะ
Four has located the biohazard container.
แล้วเราคิดไงเรามาเล่นตรงนี้วะเนี่ย
Second floor.
อุ๊ย โดนไฟตัวเองตาย <laughs> ไม่นะ
ออฟฟิศออฟฟิศ